ทำร้ายให้ถอยไป ถ้าคิดว่าไม่แน่จริงให้ลงไป
เอานี่คุณขับรถชนคนแล้วจะหนีเหรอ
หนีบ้าอะไรล่ะคะฉันก็กำลังจะมาช่วยเขาอยู่นี่ไง
เฮ้ยโทรหาตำรวจดีกว่าไหม
เออโทรเลยโทรเลย
โอ้ไม่ต้องโทรค่ะไม่ต้องโทรคุณคุณสองคนเนี่ยมาช่วยฉันหน่อยดีกว่ามา
ได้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 
ฉันจะพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเอามาเร็ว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  คุณ
เป็นไรปะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ช่วยกันยกดิ
ปกติหรือเปล่าอ่ะแต่งตัวก็แปลกๆไปค่ะค่อยๆยกค่ะ ค่อยๆลงนะคะ
ฮัลโหล นี่ไม่อยู่ร้านแล้วแกอยู่ที่ไหนฮะ เพื่อนมีเรื่องเดือดร้อนจะให้ช่วยก็ไม่อยู่ รีบมาเลยนะตอนเนี้ยฉันมีเรื่องให้แกช่วยจริงๆ
ตรงนี้ตรงนี้ โอ้ใจเย็นๆนะใจเย็นๆนะ ทางนี้ทางนี้จ้ะ อ๋อใจเย็นๆอ่านั่ง
พอดีหนูขับรถชน ตอนที่ออกมาจากออฟฟิศเมื่อกี้นี้เองค่ะ
อุ้ยแล้วทำไมไม่พาไปโรงพยาบาลอ่ะ
ตอนแรกเนี่ยหนูก็ว่าจะพาไปโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าแฟนหนูเขาเป็นตำรวจถ้ารู้เรื่องเนี่ยเรื่องใหญ่บ้านแตกแน่เลยค่ะพี่ช่วยดูหน่อยนะคะ
ท่านว่าไงว่ามา
ทางโน้นเปิดซ่องใหม่ ต้องการเด็กสาวสี่สิบคนด่วน เสาร์เนี้ย ได้สิบคนแรกได้เลยยิ่งดีนะ แล้วก็ช่วยเอาพวกคุณหนูคุณหนูเนี่ยมาปนหน่อยไม่ใช่เอามาแต่สกอยเข้าใจไหม
ไม่มีปัญหา แล้วท่านฝากอะไรมาไหม
เนี่ยห้าหมื่นแรก เสาร์เนี้ยอีกแสนหนึ่ง เสร็จงานค่อยมารับที่เหลือ
ครับ
นายชื่ออะไรอะ
นั่นสิชื่ออะไรอะคะ
ชื่ออะไรจ๊ะ ฉันน่ะชื่อรจนา นายชื่ออะไร
ชื่ออะไรคะ
นี่ นายจำอะไรได้บ้างหรือเปล่าแล้วทำไมนายถึงแต่งตัวแบบนี้ หรือว่านายมาถ่ายหนังอะ แหมมาถ่ายหนังใช่หรือเปล่า
อุ้ย
กันคุณหมอมาแล้วอะค่ะ มาสักที
อ่ะเข้าไปเลยเข้าไปเลยจ้ะยายเงาะจ๋าเข้าไปเลยมามาอ่ะแต่แล้วกลัวแต่กลัวอะไรอะน่ากลัวเข้าไปเลยนี่ ตาย นี่ พ่อแม่แกใจคอจะให้ลูกสาวอยู่บ้านคนเดียวเนี่ยนะ
เฮ้ยให้เขาอยู่ต่างจังหวัดอะดีแล้ว
แล้ว แกมั่นใจเหรอว่าแกจะเอาตะเงาะนอนบ้านแกที่เนี่ย
เอานะคือตอนเนี้ยเขาสติไม่ค่อยดีให้เขาอยู่นี่ไปก่อนแล้วกัน
ก็แล้วแต่แกก็แล้วกัน แต่ถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นน่ะโทรหาตำรวจนะไม่ต้องโทรหาฉัน
โอเค ก็ได้ก็ได้
ฉันกลับบ้านก่อนก็ได้ กลับแล้วนะจ๊ะยายเงาะจ๋าเฮ้ย
โอ้ย ฉันคิดออกแล้วว่าจะจัดการกับนายยังไงดี มานี่นายเงาะ มานี่ อีตัวก็หนักจริงๆ ก็มานี่เหยียบมาใกล้ๆ เดี๋ยวนายอยู่ตรงนี้นะห้ามดื้อด้วยฉันจะไปอาบน้ำก่อน นี่แล้วนายห้ามคิดไม่ซื่อกับฉันนะเพราะว่าฉันอะมีปืน
แล้วพบกันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลง ปล่อยขวัญลง เป็นไงบ้างอะ
นักท่องเที่ยวมาเยือนอำเภอภูเรือเฉลี่ย ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน
ลากเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อน เอาไหม แจมแจดำแจมว้าวแม่บักนาวนั้นโดนใจ และสวยไม่ยอมฟังใคร มีปุ่มกดไลค์ไหมเธอมีก็ดึกแล้วน้อยอยากขอ เป็นเพื่อนไม่ว่ายังไงจะไม่ยอมลากเลือนให้กลับบ้านเป็นเพื่อนเอาไหม ใครจะคิดทำร้ายให้ถอยไป